ออกรถกี่บาทคะพี่จ้า5 บาท 5 บาท 5 บาท แถมเงินด้วยนะคะ 10,000 บาท
ตอนเดิมตอนที่แล้ว
เสร็จแล้วนะคะหนึ่งคันวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่งมอบมิซูมิลานะคะคันนี้เลยนะคะ ได้รับเงินเหมือนกันนะคะเคสนี้นะคะ ก็ไปส่งนะคะ ที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะคะวันนี้เสี่ยวกุ้งก็รออยู่กับลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตามน้องกุ้งไปนะคะ
เหตุการณ์ก่อนหน้านั้น
วันนี้สิไปส่งรถนะจ้าอยู่พี่บูนเด้อใส่เงินออกรถ5 บาทค่ะได้เงินกลับบ้านพร้อม10,000ค่ะ
ก่อนไปส่งมอบต้องเช็ครถแค่ไหนคะ
เอาให้เรียบร้อยที่สุดค่ะ
หน้าหนาวนอนเป่าเขาก่อนกระท่อมนาดอนเห็นหลังคาโดเด
วันนี้มีส่งรถ2คัน
พักแว่นลัดคลองอยู่กับน้องกลางนาไปเด็ดยอดมาละกินกันมุนเมไม่เคยลำบากเรื่องปากเรื่องทองปลาตามลำคลองผมถือ
เรามีส่งมอบรถ2คันนะคะ ที่เต็นท์ NUMUBON นะคะ ก็มีลูกค้ามารับรถที่เต็นท์นะคะ1ท่านนะคะ แล้วก็จะมีไปส่งรถที่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามชมนะคะ ว่าบรรยากาศในการส่งมอบรถครั้งนี้นะคะ ลูกค้าจะมีความประทับใจกับเต็นท์เรามากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปถามความรู้สึกลูกค้าอีกรอบนึงนะคะ
ส่งมอบรถให้ลูกค้า วันนี้ลูกค้ามาเสริมหล่อรถที่ร้าน มาคุยกับลูกค้ากันค่ะ
ค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่ารถคันนี้นะคะ คุณพี่ <laughs> ใช้เงินออกรถเท่าไหร่คะคันนี้
5 บาทครับ
ใช้เงินออกรถ5 บาทนะคะ แล้วก็ค่างวดคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะคุณพี่
3721
3,721 บาทนะคะ นี่ก็คือเจ้าของรถของเรานะคะ ที่ได้นำรถเข้ามาเปลี่ยนป้ายทะเบียนนะคะ แล้วก็ เอารถมาติดสติกเกอร์นะคะ คุณพี่คะรถสติกเกอร์นี่เราได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไหมคะ
สติ๊กเกอร์ขอเพิ่น สติ๊กเกอร์ขอเพิ่น
<laughs> ก็คือจัดให้เลยนะคะ
ก็เลยให้
ค่ะ ที่สำคัญคุณพี่ได้รับเงินกลับบ้านด้วยเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ
เงินเพิ่งเข้ามื้อเช้านี้
ใช่ค่ะ เงินเพิ่งเข้าเมื่อเช้าใช่ไหมคะ
แม่น
อันนี้คือเข้าจริงๆนะคะ คือแบบเราไม่ได้แบบว่าเตรียมลูกค้าไว้นะคะ ก็คือลูกค้าได้จริง ๆนะคะ ลูกค้า confirm ให้หน่อยค่ะว่าได้จริงๆ
คือเขา
ก็คือใช้เงินออกรถแค่ 5 บาทนะคะ ลูกค้าเป็นพนักงานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ นี่คือยอดเงินเข้าแล้วนะคะ ก็คือได้จริง ๆนะคะ confirm นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
มาเริ่มงานกันค่ะ
เคยนำนางฟังเสียงธนูเสียงดังเข้าหูยามลมพัดที เว้าคู่ละธนูใบลานเสียงดังสนั่นละมีมนต์มีเสน่ห์
เสร็จแล้ว
รายได้น้อยก็ออกรถได้จริงๆครับ
ลงทุนแค่5 บาทนะครับในรถคันบางงามนะ
ไปมาทำงานที่ค่ะได้รถมาใส่เลยเอารถมาส่งฮอดบ้านเลยบ่มีค่าใช้จ่ายหยังจักอย่าง
5 บาทอีหลี
เหมือนตามโฆษณาเลยค่ะ
ดีจริงๆครับผม
NUMUBON CARCENTER ออกรถ 5 บาท